ก่อนอื่นข้าพเจ้าใคร่ขอรบกวนท่านช่วยกรุณากดติดตาม Subscribe แชร์ต่อ และกดรูปหัวใจ Super Thanks ให้การสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เนื่องจากมีสมาชิกในกลุ่มเรียกร้องให้ทำคลิปวิดีโอ เช่นเดียวกับที่ทำคลิปวิดีโอที่ไปเที่ยวน่านมาข้าพเจ้าก็เห็นด้วยว่าการทำเป็นคลิปวิดีโอนั้นจะเป็นการเก็บบันทึกรวบรวมภาพและเหตุการณ์ต่างๆไว้ในที่เดียวกันง่ายต่อการเปิดดูและอยู่ได้ยาวนานอีกทั้งได้เป็นการเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะภายในประเทศเพื่อเชิญชวนให้ผู้คนได้ไปท่องเที่ยวกันเพื่อให้มีรายได้ไปถึงชุมชนจากเรื่องที่พักค่าอาหารและสินค้าพื้นเมืองต่างๆเป็นการกระจายรายได้ที่ดีทางหนึ่ง โดยเฉพาะกับกลุ่มเพื่อนสนิทมิตรรักอยู่ร่วมกัน5วัน7วันได้พูดคุยสวนเสเฮฮาร่วมกันนั้น โดยไม่ใช่แค่มากินข้าวด้วยกันแค่มื้อเดียวแล้วก็ต่างคนต่างไป การรวมกลุ่มไม่ควรมีเฉพาะในวัยหนุ่มวัยสาวเท่านั้นยามเราสูงวัยก็ควรจะหาโอกาสเกาะกลุ่มเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าการจะได้มาเกาะกลุ่มท่องเที่ยวด้วยกันนั้นต้องมีปัจจัยหลายอย่าง 1. ปัจจัยเรื่องเงิน 2. เรื่องสุขภาพ บุคคลที่อายุมากแล้วยังสามารถรวมกลุ่มออกมาท่องเที่ยวด้วยกันนั้นถือว่าเป็นผู้โชคดีและสมควรเอามาเป็นแบบอย่าง เที่ยวนี้พวกเรากลุ่มหนุ่มน้อยสาวน้อย วงเล็บเหลือน้อยได้นัดกันไปเที่ยวจังหวัดระนองกัน ไปกันทั้งหมด9คน โดยการเหมารถตู้เช่นเดิม ออกเดินทางเช้าวันที่3กุมภาพันธ์ แวะทานข้าวที่จังหวัดเพชรบุรีโดยทานอาหารที่เหลา ไม่ใช่เหลาที่เป็นภัตตาคารนะครับแต่เป็นยองยองเหลาคือนั่งกับโต๊ะเตี้ยเตี้ยเก้าอี้เตี้ยเตี้ยนั่งยองยอง อยู่บนทางเท้าข้างตึกที่เขาปิดอยู่ อาหารที่เราทานกันก็เป็นอาหารที่เลิศรสและสุดเลื่องชื่อของจังหวัดเพชรบุรี คือข้าวแช่และขนมจีนซาวน้ำ ข้าวแช่นี้เป็นอาหารชนิดเดียวที่หากินได้ในประเทศไทย น่าจะหากินไม่ได้ในประเทศอื่น จึงเป็นอาหารที่แปลกสำหรับชาวต่างประเทศ เมื่อหลายปีก่อนเพื่อนภรรยาของข้าพเจ้า ได้พาลูกชายที่เป็นหมอจีนโบราณ มาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรก เราได้พาเขาไปเที่ยวเกาะเกร็ด และชวนทานข้าวแช่กันเพราะตอนนั้นเป็นหน้าร้อน เขาเห็นเป็นข้าวสวยใส่น้ำแข็ง มันแปลกมาก ถามว่ากินกันอย่างนี้เลยเหรอ เลยบอกว่าลองกินดูมันอร่อยนะ เมื่อเขากินหมดบอกขออีกหนึ่งชุด
我和张姐还研究了不少新菜，待会你随时来尝。我觉得这口味太重了，不适合。
หลังจากนั้นเราจึงเดินทางต่อไปยังชุมพร ถึงชุมพรไปแก่ๆ เราเช็คอินเข้าโรงแรม เสร็จแล้วจึงเดินทางไปทานอาหารเย็นกัน อาหารค่ำของเราคือข้าวต้มกุ้ย ที่ร้านที่ชื่อว่าข้าวต้มยาใจ ที่แปลกก็คือเขาจะตักกับข้าววางเรียงรายไว้บนโต๊ะใหญ่ ใครชอบกับข้าวชนิดไหนก็หยิบใส่ถาดไปได้เลย เขาจะยกไปให้ทันที ข้อดีคือลูกค้าไม่ต้องรอ ข้อดีของร้านค้าคือทำรอบการขายได้มากขึ้น ข้อเสียคือต้องมีโต๊ะใหญ่ไว้ตั้งเรียงรายกับข้าว วิธีการนี้เหมาะสำหรับร้านใหญ่ขายดี เมื่อทานข้าวค่ำเสร็จแล้วก็กลับโรงแรมแยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัย เช้าวันที่ 4 เราทานอาหารเช้ากันที่โรงแรม แล้วทำการเช็คเอาท์ และออกเดินทางไปสักการะพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรอุดมศักดิ์ ซึ่งท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวชุมพรและคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดินทั่วประเทศ หลังจากนั้นเราจึงเดินทางต่อไปยังระนอง โดยต้องผ่านถนนที่สมัยก่อนถูกเรียกว่าเป็นถนนปราบเซียน คือเป็นถนนที่คดเคี้ยวมากๆ เมารถกันเป็นแถว บางคนต้องกินยาแก้เมาก่อนออกเดินทาง แต่เดี๋ยวนี้ถนนเปลี่ยนไปมาก ถนนกว้างขึ้น รถวิ่งคนละฝั่ง สะดวกมากขึ้นเยอะเลย เราแวะซื้อซาลาเปาทับหลีระหว่างทาง และถึงระนองตอนบ่าย เข้าพักรีสอร์ทที่ชื่อว่าทารินฮอตสปริง เป็นรีสอร์ทที่มีบ่อน้ำแร่ในให้แช่ มีทั้งบ่อที่อยู่ในห้องพักและอยู่หน้าห้องพัก เมื่อเช็คอินเรียบร้อยแล้ว และลำเลียงสัมภาระเข้าห้องพักเสร็จ หลายคนได้ฉลองลงแช่น้ำแร่เลย และเมื่อตอนเย็นเราได้ทานอาหารที่ร้านอาหารสไตล์จีนฮกเกี้ยนที่ชื่อว่า J&T อาหารอร่อยมาก จนเพื่อนบางคนต้องสั่งเผื่อกลับบ้านเลย เมื่อทานอาหารเสร็จภรรยาของข้าพเจ้าได้ถามไถ่ถึงท่านผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย เป็นลูกค้าของบริษัทเครื่องสำอางที่ข้าพเจ้าและภรรยาของข้าพเจ้าเคยทำงานอยู่ และก็คุ้นเคยกับภรรยาของข้าพเจ้าเป็นอย่างดี จึงอยากมาเยี่ยมเยียนด้วยความคิดถึง เฮียเจ้าของร้านอาหารบอกว่ารู้จักดี ร้านเขาอยู่ถัดจากร้านของเฮียไป2 ห้องเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เจ๊เจ้าของร้านคนนี้ได้เสียชีวิตแล้ว เราฟังแล้วก็รู้สึกใจหายมาก คนเราไม่ได้พบกันเป็น10 ปี มาถึงระนองอยากจะมาเยี่ยมเยียนบ้าง อ้าวตายซะแล้ว ชีวิตคนเราก็เท่านี้แหละ เฮียได้พาเราไปที่บ้านของหลานชายของเจ๊คนนี้ เป็นลูกชายของน้องชายเจ๊ เราได้เดินทางกลับที่พักไปพักผ่อนแช่น้ำต่อ คืนนั้นการสวดมนต์นั่งสมาธิของข้าพเจ้า ได้ทำการอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับเจ๊คนนี้ ขอวิญญาณของเธอจงได้ไปสู่สุคติเถิด รุ่งขึ้นเมื่อเราทานอาหารเช้าเสร็จ เราได้เดินทางไปที่หาดส้มแป้น เป็นบึงใหญ่มีปลาหลากหลายชนิด มองไปไกลๆสมัยก่อน เราจะเห็นเป็นภูเขาใหญ่น้อย จนได้สมญาว่าแกรนด์แคนยอนระนอง แต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้ว เพราะมีต้นไม้ขึ้นเต็มบดบังไปหมด เราไม่ลืมซื้ออาหารปลามาโปรยให้แก่ปลาต่างๆ สำหรับระนองนั้นได้ชื่อว่าเป็นเมืองฝนแปดแดดสี่ เป็นเมืองที่มีต้นไม้เขียวชอุ่มไปหมด อากาศดี มีมลพิษน้อยมาก ไม่ค่อยพบ PM 2.5 เหมือนกรุงเทพบ้านเรา โดยเฉพาะที่หาดส้มแป้นนั้น อากาศแสนสดชื่น เราสูดอากาศเข้าไปได้เต็มปอดเลย เราเดินทางต่อไปสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม มาถึงที่แห่งหนึ่งซึ่งสมัยก่อนเป็นภูเขาหญ้าและไกลๆสวยมากอย่างกับสวิตเซอร์แลนด์เลยละ สมัยนั้นข้าพเจ้าได้มาตรวจตลาดที่นี่ ได้สั่งให้คนขับรถขับรถขึ้นไปดู ไปได้แค่เชิงเขาต้องรีบบอกคนขับรถให้ขับรถกลับลงมาเพราะมีแต่ฮวงซุยสุสานคนตายทั้งนั้น แต่เดี๋ยวนี้ต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมด ไม่เห็นเป็นภูเขาหญ้าแล้ว และมีป้ายบอกว่าเป็นสุสานเจ้าเมืองระนอง อีกแห่งหนึ่งที่รู้ไว้ก็คือท่าเรือข้ามฟากข้ามไปไหนข้ามไปเขตพม่าที่ไหนของพม่าข้ามไปเกาะสอง ข้ามไปเล่นคาสิโน เย็นวันนั้นพวกเราได้ทานข้าวต้มปลาอร่อยกันทานเสร็จแล้วกลับที่พักไปแช่น้ำแร่ต่อกัน รุ่งเช้าวันต่อมาเมื่อทานอาหารเช้าเสร็จทำการเช็คเอาท์ เดินทางต่อก่อนออกเดินทางจากระนองพวกเราได้แวะที่แห่งหนึ่งชื่อว่า บ้านเทียนสื่อ เป็นสถาน ที่รวบรวมเรื่องราวและภาพถ่ายของชาวจีนโบราณในระนอง มีการให้ถ่ายภาพในมุมต่างๆได้ฟรี สไตล์จีนโบราณมุมต่างๆในบ้านเทียนสื่อทำให้เรานึกถึงความเป็นจีนในสมัยโบราณ เหมาะอย่างยิ่งในการเก็บภาพกันแต่น่าเสียดายที่เรามีเวลาน้อยจึงเก็บภาพไม่ได้เต็มที่ และที่บ้านเทียนสื่อนี้มีเสื้อผ้าสวยๆจากชาวบ้านมาวางขายกันในราคาที่ไม่แพง สมาชิกในกลุ่มเราช่วยกันซื้อกันชุดสองชุด
เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดกินอาหารก็แนะนำอันนี้แล้วแนะนำ
ท้ายสุดพวกเราได้แวะไปที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ซึ่งมีบ่อน้ำแร่ให้คนแช่เท้าฟรี มีคุณลุงสูงวัยท่านหนึ่ง เดิมเดินเหินไม่สะดวก ได้มาแช่เท้าที่นี่เป็นประจำทุกวัน เดี๋ยวนี้เขาสามารถเดินเหินได้ตามปกติแล้ว การแช่น้ำแร่จึงดีด้วยการประกันทั้งปวง และที่สวนนี้เราได้พบคุณยายท่านหนึ่งวัยย่าง 90 หลานสาวได้พามาเดินเล่นที่สวนสาธารณะแห่งนี้ เป็นการออกกำลังกาย ไม่ท่านจะต้องเดินด้วยไม้เท้าก็ตาม ดีกว่านั่งนั่งนอนอยู่กับบ้าน และแล้วเราก็ต้องจากระนองด้วยความอาลัย และอยากมาเที่ยวระนองใหม่ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ เพราะเรายังมีโปรแกรมที่จะท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกหลายแห่ง โดยเราไม่ต้องการเป็นคนแก่ที่เอาแต่นั่งนั่นนอนนอนอยู่กับบ้าน หรืออยู่กับสถานที่ดูแลคนชรา เพื่อนบางคนลูกๆสามารถ support เรื่องเงินให้ไปท่องเที่ยวได้ แต่แม่สุขภาพไม่แข็งแรง ต้องเอาเงินนั้นไปให้แก่บ้านพักคนชรา ได้แต่ทำตาปริบๆเห็นภาพที่เพื่อนๆบางคนมากกว่าตนซะอีก ได้ไปท่องเที่ยวจับกลุ่มกันอย่างมีความสุข การที่เราจะได้ไปท่องเที่ยวในวัยตะวันตกดินนั้น ต้องมีเงินและมีสุขภาพที่แข็งแรง การมีสุขภาพที่แข็งแรงนั้นสำคัญกว่าการมีเงินซะอีกโอ้ยไอ้ตูดมึงเอ้ยมึงหาไม่เจอเลยเย้พวกเราแวะทานอาหารค่ำซึ่งเป็นอาหารทะเลที่ปราณบุรี และเดินทางกลับถึงกรุงเทพเวลาประมาณ 23.00 น.โดยสวัสดิภาพ สวัสดี